พระองค์ท่านชเวรงพร้อมด้วยพระมเหสีอัครเทวีเสด็จแล้ว
ตะโกนทำไม
นั่นน่ะสิ
เหมือนจะขาดใจตายแล้วอะ <laughs> เหมือนเฮือกสุดท้ายอะ โอ้โหสง่างามมาก
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำนะครับ ถ่ายทอดวิชามาจากพ่อครู บุญรักแม่ครูดวงแก้ว แม่ครูปนัดดา ชมการไร่รำเสมอพม่า จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามนางเอกเนตาสริ น้องปอยรุ่งท่าเรือ 19 ธันวาวันเกิดพระเอกศรราม แสดงอยู่ที่วัดท่าการอก ชมการแสดงลิเกเรื่องใหม่ จากคุณปนัดดานะครับเน่ และก็ต่อด้วยคอนเสิร์ต 4 ปีแล้วพี่น้อง เพิ่งจะเริ่มเล่นคอนเสิร์ตพี่น้องอย่าลืมนะครับ ไปชมกันด้านหน้าเวที หรือว่าจะชมทางด้านกลุ่มไร้ปิดก็ได้ครับพี่น้อง
แล้วก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้วันที่ 18 เป็นวันศุกร์ครับท่าน
แล้วมึงจะประกาศทำไม
เผื่อแม่เขาไม่ได้ดูปฏิทิน
พรุ่งนี้แสดงวัดไทยเจริญพระราม 5นะครับใกล้กับวงเวียน
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ มีเป่าแต่ด้วย
ในวันนี้